สวัสดีเจ้า อำภามารูนจากช่อง ABT Innovation เพื่อนกันนวัตกรรมชุมชน กินได้ขายได้มีงานวิจัยรองรับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านทวีซักเฟอร์นิเจอร์นะเจ้าอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ วันนี้เราจะมามอบเครื่องชอดลายไม้ด้วยกระแสไฟฟ้า ซึ่งที่ผ่านมาเราได้มอบเครื่องชอดลายไม้นี่ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอสูงเม่นไปบ้างแล้วนะเจ้า เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลสูงเม่น เวียงตอง ดอนมูล บ้านเราเป็นต้นนะเจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันเจ้าว่า เครื่องมีลักษณะและวิธีการใช้งานยังไงเจ้า เป็นจะได้ของเจ้าสำหรับเครื่องชอดลายไม้ด้วยกระแสไฟฟ้าตัวนี้ ยังไงทางเฮาก็อยากให้ คนแปรเฮาได้นำเครื่องตัวนี้ไปพัฒนาต่อยอด หรือเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ไม้ในเมืองแปรของเฮานะเจ้า ยังไงก็ช่วยติดตาม กดไลค์กด Subscribe ในช่อง ABT Innovation เปื่อนกันนวัตกรรมชุมชน กินได้ขายได้มีงานวิจัยรองรับ สวัสดีเจ้า